คนกลับมาพบกับเนื้อหนุนนี้แล้วนะครับ วันนี้น้องหนุนซื้อของเล่นใหม่มาครับ ทุกคนเป็นฟองเอ้ยเป็นเป็นที่เป่าเออลูกโป่งครับเดี๋ยวผมจะทำอันใหญ่ๆให้ดูนะครับ ทุกคน นี่เราเราจุ่มนะครับ ทุกคนจุ่มจุ่มดูนะครับทุกคน แล้วก็เนี่ยกดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็แล้วเราทางนี้ นี่ทุกคนนี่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 โอ้ โอ้เห็นไหมทุกคนนี่ครับนี่หมดแล้วนะนี่ใหญ่มากใหญ่มากโอ้ไปนู่นแล้ว เออวันนี้ก็คลิปก็จบเป็นเพียงเท่านี้ครับ แต่ว่าโคตรสวยนะครับ ซื้อเล่นกันได้นะครับ อันนี้น้องหมุนซื้อมานะ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่น้องหมุนราคาเท่าไหร่
ราคาสี่สิบห้าบาท
เออสี่สิบห้าบาทนะทุกคน <coughs> บอกว่าต้องเด็กห้าปีขึ้นไปถึงจะเล่นได้นะ อันนี้ซื้อได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราขอตัว ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะคะ บ๊ายบาย